ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานเล็กๆที่รัก วันนี้ก็คงจะมาพบกัน ในเรื่องของพระมหาชนกตามเดิมเพราะว่ายังไม่ได้จบ วันที่แล้วมาได้กล่าวมาจบลง ตอนที่พระมหาชนกมาครองราชย์แล้ว ทรงตั้งโรงทานขึ้น6แห่งคือกลางพระนคร1แห่ง ที่ประตูพระนครประตูละ1แห่งเป็น4แห่งรวมทั้ง5แห่งด้วยกัน แล้วก็ข้างประตูพระราชวังอีก1แห่ง ทรงบริจาคทานเป็นประจำ ได้โปรดเชิญให้พระมารดาและปุโรหิตาจารย์ มาจากจำปานนคร ทรงอุปถัมภ์บำรุงท่านทั้งสองให้มีความสุขความสบายตลอดมา ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยว่าท่านมีความกตัญญูกตเวทีต่อมารดาและก็ทั้งครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ ฉะนั้นในตอนนี้อยากจะคุยกับลูกหลานที่รัก ว่าความจริงบิดามารดาของเรานี่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ลูกหลานทั้งชายทั้งหญิง ควรจะตั้งไว้ในความกตัญญูรู้คุณท่าน จงอย่าเอาอย่างบุคคลเลวๆที่เขาคิดว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิด แล้วเขาก็เกิดมาเอง แต่ในเมื่อพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดเขาเกิดมาเองนี่แสดงว่าเขาก็เลวเต็มที เพราะนั้นว่าเรื่องนี้เราไม่ต้องคิดที่เพียงว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านมีความดีกับเราอย่างไหนบ้าง หนึ่งขณะที่เราอยู่ในท้อง ถ้าเราท่านไม่หวังดีกับเรากินของร้อนจัดเผ็ดจัดเค็มจัดเราทนไม่ไหวเราก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้อง ประการที่สองถ้าไม่หวังดีกับเราไม่รักเราเมื่อเราเกิดมาแล้วเราท่านทิ้งไว้ ไม่ให้น้ำนมกับเรากินเราก็ตายตั้งแต่ยังเล็ก บริการต่อมาเริ่มโตขึ้นถ้าหากว่าท่านไม่รักเรา ท่านไม่ให้วิชาความรู้ไม่ให้เงินไปโรงเรียนไม่ผ้านุ่งผ้าห่มเราจะเอาที่ไหน ที่ท่านทำแบบนี้เพราะท่านมีความรักความหวังดีกับเรา ฉะนั้นความดีของพ่อแม่พ่อแม่จะมีฐานะเป็นยังไงก็ช่าง ขอลูกหลานที่รักจงตั้งไว้ในความกตัญญูรู้คุณท่านจึงจะเป็นคนดี สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา บุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาแล้ว เชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี ขอลูกหลานที่รักกำลังฟังอยู่นี้จงทำตนเหมือนกับพระมหาชนกที่มีความกตัญญูรู้คุณ กับในบิดามารดาและครูบาอาจารย์ของท่าน ลูกหลานทุกคนจะเป็นคนดี ต่อที่นี้ไปก็ขอกล่าว เรื่องราวต่อไปต่อจากเมื่อวานนี้ เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกได้ครองเมืองแล้วทรงตั้งทานโรงทานไว้6 แห่ง บรรดาชาวเมืองมิถิลา เมื่อได้ทราบว่าพระมหาชนกขึ้นครองราชสมบัติคือเป็นพระราชาองค์ใหม่นี้ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้า อาริ tะ คือว่าเป็นลูกของพระราชาองค์ก่อนนั่นเองต่างคนต่างก็ดีใจ นำเครื่องบรรณาการมาถวายเป็นมาก จัดการสมโภชมีมโหสพในพระนคร ได้ช่วยกันตกแต่งพระราชนิเวศห้อยพวงบุปผามาลัย จัดน้ำอาหารใส่ภาชนะเงิน ภาชนะทองคำ นำขึ้นน้อมเกล้าถวายเป็นราชบรรณาการ ผู้เข้าเฝ้า ได้ประจำอยู่ตามที่ประรำที่จัดไว้ บรรดาอมาตย์ราชสาวกอยู่ประรำหนึ่ง นางสนมกำนัน เฝ้าอยู่ประรำหนึ่ง บรรดาประชาชนเฝ้าอยู่รอบๆพราหมณ์สาธยายมนต์อำนวยความสวัสดี ผู้มาเฝ้ากล่าวคำถวายชัยมงคลกึกก้องโกลาหล บรรดาคณะดนตรีก็ขับร้องประสานเสียงกันอย่างเอกเริกเป็นที่น่ารื่นรมโสมนัสอย่างยิ่ง นี่คนดีเป็นอย่างนี้นะลูกหลานที่รัก ถ้าความดีมีอยู่ที่ไหน ไปที่นั่นเขาก็มีคนรัก คนดีจริงๆก็คือคนมีความกตัญญูรู้คุณ กับท่านต่อท่านที่มีคุณเช่นบิดาและมารดาเป็นต้น ครูบาอาจารย์หรือว่าท่านผู้มีพระคุณต่างๆถ้าท่านมีความดีกับเราสงเคราะห์เราแม้แต่ชี้แนะนำความรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็เคารพท่านสนองคุณท่านด้วยความดี คนประเภทนี้ก็จะมีเกียรติยศคือเป็นที่รักของมหาชนเช่นเดียวกับพระมหาชนก ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงดูตัวอย่างพระมหาชนกเป็นสำคัญ ต่อไปในเรื่องพระราชาพระมหาชนกทรงประทับบนพระราชอาสน์ ภายใต้มหาเศวตฉัตรทอดพระเนตรเห็นความเอิกเกริกโกลาหล ที่บรรดาประชาชนได้มาแสดงด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์เช่นนั้น ก็ทรงหวนระลึกถึงคราวที่พระองค์ได้พยายาม ว่ายข้ามมหาสมุทรไม่ยอมท้อถอย จนนางมณีเมขลาเห็นความอุตสาหะอันแรงกล้า ได้พาข้ามมาจนสำเร็จ เพราะความพยายามที่ทำมานั้นจึงเป็นเหตุให้ได้รับผล คือครองราชสมบัตินี้ เมื่อทรงระลึกถึงดังนั้นก็ทรงสมปติก็ทรงปีติสมนัส ปีติคือว่าอิ่มใจสมนัสคือว่าดีใจซาบซ่าน ทรงเปล่งอุทานวาจาด้วยปีติว่า จำไม่ดีนะลูกหลานที่รักจ๊ะ ลูกหลานที่รักกำลังฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าพระมหาชนกเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียรจริงๆมีความกตัญญูรู้คุณจริงๆเมื่อท่านเรือแตกในทะเลมองไม่เห็นฝั่งก็ตั้งใจว่าถ้าเรายังไม่ตายเพียงใด ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงก็ตามขึ้นชื่อว่าเราเป็นคน เราจะไม่ยอมจำนนแต่ความ คือว่าเราจะไม่ยอมจำนนกับการที่ไม่สมหวัง เมื่อคิดจะทำอะไรถ้าเป็นทางที่ถูกแล้วต้องทำให้ได้ถึงแม้ว่าตัวจะตายก็ยอม ตั้งใจไว้อย่างนี้นะ ตอนนี้ไปก็ฟังคำเปล่งอุทานด้วยความปีติยินดีว่า ลูกผู้ชาย ควรหวังเข้าไว้ไม่ควรเบื่อหน่ายในการงาน จำได้ไหมลูกหลานที่รัก คำว่าลูกผู้ชายความจริงเนี่ยเป็นศัพท์ภาษาที่เขาใช้กัน เราต้องคิดว่าขึ้นชื่อว่าเป็นลูกคน หรือว่าเราเป็นลูกมนุษย์ ก็ควรจะหวังเข้าไว้ว่าไม่ควรเบื่อหน่ายในการงาน ขึ้นชื่อว่าการงานทุกอย่างเราจะทำให้มันสำเร็จไปด้วยดีตามกาลเวลาที่กำหนดไว้ และก่อนเวลาก็ยิ่งดี ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่า อนาคุลาจกรรมันตาเอตมังคลมุตตมัง ขึ้นชื่อว่าการงานถ้าเราปล่อยไม่ให้ค้างค้างท่านกล่าวว่าเป็นอุดมมงคล คือเป็นการงานดีเป็นงานการเป็นการงานประเสริฐจะเป็นปัจจัยให้เกิดผลคือความร่ำรวยและก็ความสุข นี่ฟังเรื่องของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าลูกผู้ชาย คนหวังเข้าไว้ไม่คนเบื่อหน่ายในการงานความสำเร็จ ความปรารถนาสองประการคือ หนึ่ง เป็นพระราชาสมความปรารถนาที่ตั้งไว้ ได้ขึ้นบกสมความปรารถนาที่ตั้งไว้เป็นประการที่สองเพราะเราไม่หมดความหวัง นี่เห็นไหมลูกหลานที่รักถ้าความเพียรมีอยู่ที่ไหนความสำเร็จมีอยู่ที่นั่น ต่อไปทั้งเป็นอุทานต่อไปว่าคนมีปัญญา แม้ได้รับทุกข์ก็ไม่ควรสิ้นความหวัง เพื่อทำตนให้ได้รับความสุข เป็นความจริงคนส่วนมาก เมื่อได้รับความทุกข์ก็ทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เมื่อรับความสุขจึงทำสิ่งที่เป็นประโยชน์คนเหล่านี้ขาดความสำนึกสำเนียกในข้อที่ว่า คนมีปัญญาแม้จะได้รับทุกข์ก็ไม่ควรสิ้นความหวังเพื่อ จะทำตนให้รับความสุข จึงต้องตาย นี่หมายความว่าถ้าเรามีความทุกข์นะคนมีปัญญาเขาไม่ท้อถอย เพราะว่าตามธรรมดาการเกิดมาในโลกนี้มันมีความสุขกับความทุกข์เป็นของคู่กัน ความทุกข์คือความปรารถนาที่ตั้งใจไว้มันยังไม่สมหวัง ถ้าหากว่าความยังไม่สมหวังมีขึ้นเราท้อถอยก็ชื่อว่าเราไม่ใช่ลูกผู้ชายหรือไม่ใช่ลูกคน เมื่อความทุกข์มีที่ไหนความพยายามต้องมีที่นั่นบากบั่นให้ถึงที่สุด ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ที่พระมหาชนกว่ายน้ำแม้แต่ไม่มีความหวังฝั่งก็มองไม่เห็น ในเมื่อพระองค์ไม่ทรงทิ้งความเพียรนางมณีเมขลาเพื่อนางเป็นนางเทพธิดาทนไม่ไหว ก็จำเป็นจำใจต้องช่วยพระองค์เพราะพระองค์เป็นคนดี แม่ลูกหลานที่รักก็เช่นเดียวกันการศึกษาการปฏิบัติความดีจงอย่าท้อถอย ถ้าเราทำความผิดบิดามารดาดุว่า หรือว่าลงโทษครูบาอาจารย์ลงโทษจงอย่าโกรธในท่าน จงมีความสำนึกว่าเราทำอะไรหนอท่านจึงลงโทษเรา เมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วจงจำไว้ว่าอาการอย่างนี้เป็นความไม่ดีเราจึงถูกลงโทษเราจะไม่ทำมันต่อไป ถ้าอารมณ์ใจของเราอยากจะทำอย่างนั้นก็จงตั้งความเพียรไว้อย่างพระมหาชนก ว่าเราจะไม่ยอมทำความผิดอย่างนี้ตลอดต่อไปตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าใครเขาจะตัดญาติขาดมิตรเราก็ยอม คือไม่ยอมละความดียอมละเพื่อนที่เลวมิตรที่เลวอย่างนั้นเสีย ให้จำไว้ให้ดีนะลูกหลานที่รักความสำเร็จในความปรารถนาจะเกิดกับลูกหลาน นี่ฟังคำ เปล่งอุทานของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าบางอย่าง เราไม่เคยคิดเลย แต่ก็ปรากฏขึ้นได้ แม้บางอย่างเราเคยคิดไว้ แต่ก็ไม่เป็นไปตามความคิด เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ราชสมบัติโดยไม่ต้องรบ แต่ว่าปรากฏว่าเราก็ได้แล้ว เราเคยคิดว่าเราจะชิงราชสมบัติในสุวรรณภูมิ แต่การก็ไม่ปรากฏให้เป็นไปเช่นนั้น ความจริงโภคสมบัติไม่ได้สำเร็จขึ้นได้เพียงความคิดชนิดสร้างวิมานในอากาศ จะสำเร็จขึ้นมาได้เพราะอาศัยความเพียร จึงควรทำความเพียร อย่าเป็นแต่สักแต่ว่าคิดอย่างเดียว เห็นไหมลูกหลานที่รัก เป็นอันว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ คนมีปัญญาศึกษามาดีแล้วใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ มีความวิริยะอุตสาหะจะสำเร็จผลทุกอย่าง คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เราจะคิดแต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้ อย่างกับคนที่เขาคิดทรยศต่อบ้านต่อเมืองความจริงเวลานี้ประเทศไทยเรามีความสุข เรามีอิสรภาพจะกินเมื่อไรจะนอนเมื่อไรจะใช้กางเกงแบบไหนเสื้อแบบไหนแต่งตัวแบบไหนก็ได้ แต่ว่ามีคนบางพวกเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ดี ชวนกันให้ทำลายความดีของความเป็นคนไทยคำว่าคนไทยคือไม่ใช่ทาส ชวนให้ไปเป็นทาสประกาศว่าการอยู่อย่างนี้ไม่มีความสุขคนนั้นรวยกว่าเราคนนี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าเรา คนนั้นมีศักดินามากกว่าเราเราสู้เขาไม่ได้ สู้ทำตนให้เสมอกันดีกว่าคือเป็นทาสต่างคนต่างมีฐานะเสมอกัน คือเป็นลูกจ้างของรัฐบาลแต่อย่าลืมนะ ว่าคนที่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขารวบทรัพย์สินไปหมด เราทำได้เท่าไรเขาก็เอาไปหมดเท่านั้น แล้วเขาก็แบ่งให้เรากินเราใช้ตามไม่เป็นไปตามความปรารถนาที่เราต้องการ ดูตัวอย่างนักกีฬาพม่า ที่เคยเข้ามา เพื่อเข้ามาเรียกว่าเข้ามาในประเทศไทย และนักกีฬาไทยของเราไปในพม่า นักกีฬาพม่าพาไปเที่ยวที่บ้าน เขาไม่เคยผูกนาฬิกาเลยเพราะการปกครองประเภทนั้นเขาบังคับ จะมีอะไรเกินกว่าที่รัฐบาลให้มีไม่ได้ เธอมองดูนาฬิกาที่ข้อมือนักกีฬาของเราเธอชอบใจ เธออยากจะได้เธอก็ขุดทอง สร้อยทองคำมีก็ใช้ไม่ได้ถ้ารัฐบาลเขาทราบว่ามีเขาก็ยึดเอาไป จึงฝังดินเอาไว้ขุดเอาสร้อยทองคำมาขอแลกนาฬิกา ได้แล้วก็ชื่นชมยินดีแต่ว่าผูกไม่ได้เวลาเก็บต้องฝังไว้ใต้ดิน นี่ดูเธอลูกหลานที่รัก ที่เรียกว่าลัทธิการเมืองอะไรก็ไม่ทราบที่ก็ชวนกันเข้าป่าเข้าดงเวลานี้นะ คิดว่ามันเป็นของดีความจริงมันเป็นความเลวชัดๆฉะนั้นขอลูกหลานทุกคนจงอย่าเชื่อคำชักชวนเขา เวลานี้ลูกหลานสบายดีแล้วจะกินอะไรก็ได้พ่อแม่ก็ตามใจแต่บางครั้งท่านไม่มีให้บ้างก็ไม่เป็นไรอย่าโกรธท่าน จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้จะมีอะไรจะมีสร้อยก็ใส่ได้มีนาฬิกาก็สวมได้มีแหวนก็สวมได้ แต่งตัวเสียอะไรก็ได้ทุกอย่าง ถ้าเราเป็นอย่างพม่าเป็นอย่างลาวอย่างเขมรเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้เลย เราจะกินตามที่เขาให้กินเราอยากกินเผ็ดก็ให้กินเค็มเราก็ไม่ได้กินเผ็ดสมความปรารถนา อยากจะกินขนมเขามีกะปิมาให้เราก็ต้องกินกะปิแทนขนมมันจะดีอะไร จงช่วยกันรักษาความเป็นไทยไว้ใครก็ไม่ช่วยชวนให้ทำลายความอิสรภาพ บอกว่าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงกันสมัยดีกว่าอย่างนี้ลูกหลานจะเชื่อเขานะจ๊ะ ถ้าเชื่อเขาลูกหลานจะเป็นอย่างนักกีฬาพม่ามีสร้อยกระสวมไม่ได้ ต้องฝังไว้เกรงว่ารัฐบาลจะยึดไป มีนาฬิกาแลกกับสร้อยก็สวมไม่ได้เอาไว้ชื่นชมเวลาที่คนเขาไม่เห็นเอามาดูแล้วก็ต้องเก็บ อย่างของเราเวลานี้เราจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้แบบสบาย อยากจะดูหนังดูละครก็ดูได้จะทำอะไรก็ได้จะกินเปรี้ยวกินเค็มกินขนมกินแกงกินกับยังไงก็ได้ อย่างนี้สบายกว่าขอลูกหลานที่รักจงอย่าเชื่อเขา รักษาความอิสรภาพของเราไว้ ฟังเรื่องราวของท่านต่อไป พระราชามหาชนกทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม คำว่าทศพิธราชธรรมก็เป็นพระราชาอย่างดี มีน้ำพระทัยดีอบอ้อมอารีแก่ประสบนิกรอย่างพระเจ้าแผ่นดินของเราองค์ปัจจุบันคือรัชกาลที่ 9ที่ห่วงใยบรรยาเป็นประสบนิกรชาวไทยอยู่เป็นปกติ นี้เมื่อได้ขึ้นครองราชย์ ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขตลอดด้วยกันทุกคน ทรงอุปถัมภ์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยศรัทธาอันแรงกล้า คำว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี้เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง แต่ว่าตรัสได้คราวละหลายหลายองค์ไม่เหมือนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ตรัสขึ้นมาแล้วได้องค์เดียวจะมีสอนไม่ได้แต่ก็สอนคนให้ไปสวรรค์ปนิพพานได้ สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงตรัสขึ้นมาแล้วไม่สอนคนไปสวรรค์ปนิพพานสอนให้ทำบุญธรรมดาธรรมดา นี่มีลักษณะการต่างกันอยู่ตรงนี้จึงเรียกว่าปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าเป็นพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นมาบรรลุเฉพาะตน ไม่สามารถจะสอนคนอื่นให้บรรลุได้ เป็นนั้นว่าขอเล่าเรื่องต่อไปขั้นการล่วงมาพระนางศรีวลีมเหสี ก็ทรงประสูติพระราชโอรสองค์หนึ่ง พระชนกชนนีคือพระมหาชนกและพระนางศิวลีพ่อพระชนกก็คือพ่อนะจ๊ะ พระชนนีก็คือแม่ ได้ขนานพระนามคือตั้งชื่อว่าทีฆาวกุมาร เมื่อทีฆาวกุมารเจริญวัยบิดามารดาทรงสถาปนาตำแหน่งให้เป็นมหาอุปราช ตำแหน่งมหาอุปราชนี่ก็คือเป็นรัชทายาทอย่างสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชอย่างนั้นแหละ อย่างนี้สมัยก่อนเขาเรียกกันว่ามหาอุปราช ในวันหนึ่งพระมหาชนกทรงเสด็จประพาสพระราชอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็นมะม่วงสองต้น คือต้นหนึ่งหักใบร่วงโกรน อีกต้นหนึ่ง มีใบแน่นหนา สีเขียวชอุ่มร่มเย็นราบรื่น จึงได้ทรงตรัสถามอำมาตย์ที่ตามเสด็จมาว่า ทำไมมะม่วงสองต้นนี่มันจึงไม่เหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ต้นหนึ่งกิ่งหักใบร่วงต้นหนึ่งเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ใบสะพรั่งหน้านั่งเล่นนอนเล่น อำมาตย์ที่ติดตามมายังกราบทูลว่าขอเดชะ ต้นหนึ่งมีผลดก แล้วก็มีรสหวานน่ารับประทานมาก ฉะนั้นคนทั้งหลายต่างพากันมาสอยบ้างขว้างบ้างหักบ้าง เพื่อจะเอาผลไปรับประทาน จึงมีใบโกรนเกณฑ์หักเช่นนั้น สำหรับอีกต้นหนึ่งไม่มีผล ไม่มีใครไปทำลายจึงมีใบหนาทึบอยู่เช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เมื่อพระมหาชนกได้ทรงสดับดังนั้นก็ทรงสลดพระทัย ได้ความคิดขึ้นมาว่า ต้นมะม่วงที่มีผลอร่อย มักจะถูกหักทำลายเช่นมะม่วงต้นนั้น ส่วนต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ก็มีใบหนาทึบสะพรั่งอยู่ ทรงคิดต่อไปว่าราชสมบัติเปรียบเหมือนต้นมะม่วงที่มีผล อาจจะถูกทำลายเข้าวันใดวันหนึ่งก็ได้ แม้ยังไม่ถูกทำลายก็ทำให้เกิดกังวลเฝ้าแหนรักษา ภัยเกิดแต่แก่ผู้มีความกังวล หมายความว่า ภัยคือความไม่เป็นสุข บุคคลใดมีความกังวลบุคคลนั้นก็มีภัยคือไม่มีความสุข บรรพชาได้กับการถือบวชเปรียบเหมือนกับต้นไม้และต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ไม่ทำให้เกิดกังวลเพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่มีกังวล นี่พระมหาชนกตอนนี้คิดจะบวชแล้ว เห็นโทษแห่งการมีสมบัติมากแต่การมีสมบัติไม่มากก็เป็นของดี จึงได้คิดต่อว่าเราจะไม่ยอมทำตนเหมือน ต้นมะม่วงที่มีผล เราจะทำตนให้เหมือนต้นมะม่วงที่ไม่มีผล เราจะสละราชสมบัติออกบรรพชาแน่นอน เมื่อทรงมั่นพระทัยเช่นนั้น จึงทรงเสด็จกลับพระราชวัง รับสั่งประชุมเสนาบดีและจึงตรัสว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราขอมอบราชการทุกอย่าง ให้แก่อุปราชราชโอรสของเราดูแลแทน เราจะอยู่อย่างสงบห้ามผู้คนเข้าไปรบกวนเรา นอกจากพนักงานเชิญเครื่องหมายความคนนำอาหารเชิญเครื่องนี่นะ เครื่องได้แก่อาหาร กับพนักงานถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์คือน้ำกินน้ำล้างปากเท่านั้น ตรัสสั่งแล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จเข้าสู่ปราสาท ทรงเจริญสมณธรรมคือทรงเจริญพระกรรมฐานอยู่แต่พระองค์เดียว เมื่อเวลาการผ่านไปหลายๆวันเข้า บรรดามหาชนไม่เห็นพระราชาของตนเสด็จออกตรวจราชกิจตามปกติท่านไปเรื่อยๆอย่างกับพระบาทสมเด็จเจ้าหัวรัชกาลที่9ของเราทรงเสด็จไปเยี่ยมที่โน่นทรงเสด็จไปเยี่ยมที่นี่ แต่ตอนนี้พระมหาชนกไม่เสด็จทรงเจริญพระกรรมฐานเสียแล้ว จึงประชุมกันที่หน้าพระลานหลวงพูดกันว่า พากันพูดว่าพระราชาของเราไม่เหมือนก่อนเสียแล้ว ไม่เห็นเสด็จออกตรวจราชการงานเมือง ไม่เห็นเสด็จออกทอดพระเนตรการฟ้อนรำขับร้อง ไม่เห็นเสด็จประพาสพระราชอุทยาน พระองค์ทำเป็นเหมือนคนไข้ประทับนิ่งเฉยอยู่ในปราสาทเช่นนั้นหรือ เขาถามกันนะไม่เวลาเลย2 นาทีนาทีครึ่ง เขากล่าวแต่ว่าพระราชามหาชนก ทรงมั่นพระทัยแน่วแน่ในวิเวกคือคำว่าวิเวกนี่แปลว่าสงัด จึงได้ทรงสละกามกิเลสหรือไม่ยุ่งกับลูกกับเมียทั้งหมด ทรงระลึกถึงแต่ว่า ทรงระลึกถึงแต่เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงคอยหาโอกาสที่จะเสด็จไปที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ท่านทรงศีลเป็นปกติทรงเห็นพระราชนิเวศเหมือนกับขุมนรก คือว่าเห็นพระราชวังอ่ะมันยุ่งไปหมดกิจการงานต่างๆมันก็ยุ่ง เรื่องของตัวไม่ค่อยได้ยุ่งยุ่งแต่เรื่องของชาวบ้านชาวเมืองห่วงคนนั้นห่วงคนนี้เหมือนกับขุมนรก ทรงมุ่งพระทัยอยากจะออกบทให้ จะออกไปให้พ้นจากขุมนรกจึงทรงดำริว่า เมื่อไรหนอเราจะได้ออกจากมิถิลานคร ซึ่งมีสมบัติมหาศาลมีความเจริญรุ่งเรือง มีปราสาทราชมณเฑียรงดงามสะพรั่งไปด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ และล้วนแต่มีความเจริญในด้านต่างๆอีกมากมายแต่เป็นปัจจัยของความทุกข์ บรรดาลูกหลานที่รัก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟัง น่าเสียดาย วันนี้เวลาหมดเสียแล้วก็ต้องจากกันฉะนั้นขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และขอทุกคนจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี